Audio Jungle.
พรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลในวัน Boxing Day โดยจะเริ่มเตะตั้งแต่คืนวันอังคารไปจนถึงคืนวันพฤหัส โดยที่นัดเปิดสนาม Boxing Day เป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าฟอเรสต์ในเวลาทุ่มครึ่ง และเตะพร้อมกัน สอง คู่เวลาสี่ทุ่ม บอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวฟูแล่ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับลูตันทาวน์ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เบิร์นลีย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล และคู่สุดท้ายของคืนวันอังคาร เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับสิงห์พยองแอสตันวิลล่าในเวลาตีสาม โดยคู่ที่ต้องติดตามก็คือเบิร์นลีย์เปิดบ้านต้อนรับรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูล ฝั่งเจ้าบ้านเบิร์นลีย์ผลงานเริ่มดีขึ้นขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงหลัง โดยล่าสุดเพิ่งจะบุกเอาชนะฟูลแลมไปได้สองประตูต่อศูนย์ รั้งอันดับรองบ๊วย มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยด้วยกันถึงสามคะแนน ข้ามมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูล ซึ่งสะดุดเสมอสองเกมติดกัน ทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีแต้มตามหลังจ่าฝูงปืนใหญ่อยู่เพียงแต้มเดียว หงแดงจำเป็นต้องชนะนัดนี้เท่านั้น เพื่อที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว